และนี่นะคะคือพระราชวังที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประทับและทรงงานของพระมหากษัตริย์ รวมถึงเป็นศูนย์กลางการปกครองในสมัยก่อน โดยในประเทศไทยพระบรมมหาราชวังหมายถึงพระราชวังหลวงที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร ความสำคัญ หนึ่ง ที่ประทับของพระมหากษัตริย์ในอดีตเป็นที่ประทับและทรงงานของพระมหากษัตริย์ รวมถึงใช้ในการประกอบพระราชพิธีสำคัญต่างๆ สอง ศูนย์กลางของการปกครอง เป็นสถานที่ที่ใช้ในการดำเนินการเกี่ยวกับราชการและเป็นศูนย์กลางของอำนาจ สาม ศิลปะวัฒนธรรม พระบรมมหาราชวังเป็นตัวอย่างอันยอดเยี่ยมของสถาปัตย์และศิลปะไทยอันเป็นมรดกสำคัญของชาติ ส่วนสำคัญของพระบรมมหาราชวัง หนึ่ง วัดพระแก้ว เป็นวัดในพระมหาราชวังซึ่งประดิษฐานพระแก้วมรกต ปัจจุบันพระมหาราชวังยังคงเป็นสถานที่สำหรับจัดพระราชพิธีสำคัญ และเปิดให้ประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวเข้าชมเพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมไทย ประวัติความเป็นมาพระมหาราชวังสร้างขึ้นในปี พศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พร้อมกับสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ได้ทรงมีพระราชดำริให้สร้างพระราชวังแห่งนี้เพื่อเป็นศูนย์กลางของราชอาณาจักร และเพื่อเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ โครงสร้างของพระบรมมหาราชวังแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามส่วนหลักได้แก่ หนึ่ง เขตพระราชฐานชั้นนอก ใช้สำหรับงานราชการและการทูต เช่น วัดพระแก้ว และอาคารราชการอื่นๆ เช่น โรงมหรสพในอดีต สอง เป็นเขตพระราชฐานชั้นกลาง เป็นบริเวณที่ใช้สำหรับงานพระราชพิธีสำคัญ และราชการในพระองค์ สาม เขตพระราชฐานชั้นใน เดิมเป็นที่ประทับของพระมเหสี พระราชินี และเจ้าจอมชั้นสูง ปัจจุบันเป็นเขตหวงห้าม การใช้งานในปัจจุบัน พระบรมมหาราชวังยังคงเป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีสำคัญ เช่น พระราชพิธีบรมราชาภิเษก และพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา เปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าชมโดยมีข้อกำหนดเกี่ยวกับการแต่งกายอย่างเคร่งครัด เพื่อแสดงความเคารพต่อสถานที่